สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พี่ชายนายตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาตอบคำถามที่มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลย ก็คือเรื่องเกี่ยวกับภาระทางการทหารกับการสอบเข้าเป็นนายสิบตำรวจนะครับว่าสามารถสอบได้หรือสอบไม่ได้นะครับต้องไปเกณฑ์ทหารปีนี้ยังสอบได้ไหมหรือกำลังเป็นทหารอยู่ถ้าปลดตอนนี้จะไปสอบได้หรือเปล่าต่างๆนานานะครับทุกคำถามเนี่ยเราจะมีคำตอบภายในคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม เรามาดูคนที่สามารถสมัครสอบได้ก่อนดีกว่านะครับ คนแรกเลยก็คือนะครับคนที่อายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีนะครับที่ยังไม่ถึงเวลาเกณฑ์ทหารนะครับเกณฑ์ทหารอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับอายุ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับสอบได้เลยไม่ว่าจะเรียนรอดอหรือไม่เรียนก็ตามนะครับ มาถึงกลุ่มที่สองก็คือคนที่เรียนรอดอปีสามนะครับแบบพี่เนี่ยที่ที่เรียนเรียนจบสามปีเนี่ยก็สามารถสอบได้เลยเพราะว่าเราไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วนะครับผม คนต่อไปนะครับก็คือคนที่ จับได้ใบดำนะครับจับได้ใบดำแล้วก็ผ่านการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้วก็คือไปหยิบใบดำใบแดงแล้วก็ได้ใบดำแล้วก็จบแล้วจบสิ้นทุกอย่างแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้จับได้ใบดำแต่ มีข้อยกเว้นอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ต้องไปเป็นทหารหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมแบบนั้นเนี่ยสามารถสมัครได้นะครับแล้วก็ คนที่เป็นทหารอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถสอบได้นะครับผมนะครับก็คือคนที่เขาจะได้รับการปลด ก่อนวันที่เราจะต้องเข้ารับการบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจนะครับหรือก่อนวันที่เราจะได้รับการแต่งตั้งติดยศนะครับอย่างเช่นพี่เนี่ย ติดยศวันที่เจ็ดกุมภานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะต้องปลดประจำการก่อนวันที่เจ็ดกุมภานะครับ และอีกคนหนึ่งก็คือคนที่ปลดทหารเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือคุณจะปลดเมื่อสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วไม่ไม่ดูอายุด้วยนะครับผมอาจจะปลดปีที่แล้วปลดสองปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถสมัครได้เลยถ้าคุณปลดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ขอให้ปลดก่อนวันติดยศนะครับผมอ่าและนี่ก็คือคนที่อะไรครับสามารถสมัครได้นะครับเรามาดูคนที่สมัครไม่ได้กันดีกว่านะครับก็คือ คนที่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับหรือคนที่นะครับจะต้องเกณฑ์ทหารในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็คือในปีที่สอบหรือในปีถัดไปเนี่ยนะครับผมในในปีกับปีนี้กับปีหน้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องไปจับใบดำใบแดงเนี่ยคุณยังสอบไม่ได้นะครับยังสอบไม่ได้ หรือแม้แต่ถ้าคุณผ่อนผันอยู่ก็สอบไม่ได้เพราะอะไรเพราะถือว่าเราเนี่ยยังติดภาระ ทางการทหารอยู่นะครับผม หรือคนที่ไปเกณฑ์ทหารแล้วก็ตามแต่จับได้ใบแดงนะครับและจะต้องเตรียมตัวเข้าค่าย นั่นหมายความว่าคุณยังสมัครสอบไม่ได้เพราะคุณจะต้องไปเป็นทหารนะครับผมหรือเป็นทหารอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกคือปลดไม่ทันวันที่ต้องเข้ารับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจหรือปลดไม่ทันวันที่เราต้องเข้ารับการบรรจุนะครับ สมัครไม่ได้นะครับ และสุดท้ายก็คือคนที่หนีทหารนะครับ ก็ไม่สามารถสมัครได้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับสำหรับการที่จะสอบได้หรือสอบไม่ได้เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภาระทางทหารเนี่ยก็เคลียร์นะครับ ชัดเจนง่ายๆนะครับผมสั้นๆ ก็อย่าลืมนะครับติดตามคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปดีๆต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมเพจ Facebook พี่ชายนายตำรวจด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรอยากรู้อะไรเนี่ยสามารถสอบถามได้เลยในคำคอมเมนต์ในคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็พี่จะ พยายามหาข้อมูลแล้วก็พยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีและก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ สวัสดีครับ